ข้อพิจารณาลักษณะภูมิประเทศทางทหาร หรือ OCOKA O Observation การตรวจการ และพื้นที่การยิง C Concealment การกำบังและซ่อนพราง O Obstacle สิ่งกีดขวาง K Key and Advisor Terrain ภูมิประเทศสำคัญ ตัว A ตัวสุดท้ายนะครับ Avenue of Approaching แปลว่าแนวทางการเคลื่อนที่ มาดูคำอธิบายตัวย่อนะครับ O Observation การตรวจการและพื้นที่การยิง การตรวจการและพื้นที่การยิง พิจารณาที่ตั้งบนพื้นดิน ซึ่งสามารถตรวจการฝ่ายข้าศึกได้ทั่วทั้งพื้นที่ปฏิบัติการ สำหรับพื้นที่การยิงนั้น พิจารณาตามคุณลักษณะของอาวุธแต่ละชนิดที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น ระยะยิงหวังผลสูงสุด ระยะยิงกวาด และระบบยิง หรือเวลาแล่นของอาวุธต่อสู้รถถังชนิดต่างๆ เป็นต้น คำอธิบายตัวต่อไปตัว C Concealment การกำบังและซ่อนพราง การกำบังและซ่อนพราง พิจารณาลักษณะภูมิประเทศที่ให้การป้องกันการยิงจากอาวุธยิงเล็งตรง หรือเล็งจำลองวงเล็บการกำบัง และให้การป้องกันการตรวจการของข้าศึก ทั้งจากพื้นดินและทางอากาศวงเล็บการซ่อนพราง ตัวต่อไปคือ O Obstacle สิ่งกีดขวาง เครื่องกีดขวางในการเข้าตีจะต้องพิจารณาผลกระทบของภูมิประเทศ บังคับที่จะขัดขวางการดำเนินกลยุทธ์ฝ่ายเราในการตั้งรับพิจารณาผสมผสานเครื่องกีดขวางที่มีอยู่เข้ากับลักษณะภูมิประเทศ เพื่อขัดขวาง หันเห ตรึง หรือสกัดกั้นกำลังฝ่ายข้าศึก และเพื่อป้องกันกำลังฝ่ายเราจากการจู่โจมของข้าศึก ตัวย่อตัวต่อไป Key and Divisor Terrain ภูมิประเทศสำคัญ ภูมิประเทศสำคัญ หมายถึง ตำบล หรือพื้นที่ใด ซึ่งหากฝ่ายใดยึดหรือครอบครองเอาไว้ได้ จะเกิดความได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด ในการเลือกที่ตั้งที่สำคัญ เช่น ที่หมาย ที่ตั้งส่วนสนับสนุนการเข้าตี เส้นทางเข้าตี ที่มั่นตั้งรับ หรืออื่นๆ เหล่านี้จะพิจารณาใช้ภูมิประเทศสำคัญเป็นหลัก ตัวสุดท้ายนะครับ Avenue of Approach แนวทางการเคลื่อนที่ แนวทางการเคลื่อนที่หมายถึง เส้นทางบนพื้นดินหรือในอากาศสำหรับหน่วยที่เข้าตีขนาดใดขนาดหนึ่ง ทิศทางมุ่งไปยังที่หมายหรือผ่านไปตามภูมิประเทศสำคัญ ในการเข้าตี แนวทางเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดคือ แนวทางที่ให้การระวังป้องกันสูงสุด และมุ่งไปสู่บริเวณที่เป็นจุดอ่อนของข้าศึก ในการตั้งรับต้องวางอาวุธยิงไว้ตามแนวทางการเคลื่อนที่ที่คาดว่าข้าศึกจะใช้มากที่สุด ต่อไปเป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องข้อพิจารณาลักษณะภูมิประเทศทางทหาร หรือโอโคกา ข้อ 1 หลักการพิจารณาภูมิประเทศ 5 ข้อ หรือเรียกว่าโอโคกา อักษรตัว A คือข้อใด กไก่ การตรวจการและการยิง ขไข่ แนวทางการเคลื่อนที่ คควาย เครื่องกีดขวาง งองู ภูมิประเทศที่สำคัญ คำตอบคือ ขอไข่ แนวทางการเคลื่อนที่ ข้อ 2 โดยปกติการประเมินค่าภูมิประเทศ เพื่อที่จะกำหนดผลที่จะกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติการของทหารทั้งฝ่ายเราและฝ่ายข้าศึก จะต้องอาศัยการประเมินค่าภูมิประเทศที่เป็นแง่คิดทางทหารอย่างไร กไก่ เมธี ขไข่ โอโคกา คควาย มิชชั่น งองู ถูกทุกข้อ คำตอบคือ ขอไข่ โอโคกา ข้อ 3 การนำปัจจัยศัพท์ทางทหารนิยม เรียกกันว่า OCOKA มาใช้ อยากทราบว่าควรนำมาใช้ในขั้นตอนใด กไก่ ออกคำสั่งเตือน ขอไข่ วิเคราะห์ภารกิจในด้านข้าศึก คอควาย วิเคราะห์ภารกิจ ในส่วนของการพิจารณาภูมิประเทศ ลมฟ้าอากาศ ข้ององู ถูกทุกข้อ คำตอบคือคอควาย วิเคราะห์ภารกิจในส่วนของการพิจารณาภูมิประเทศ ลมฟ้าอากาศ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ